สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องบีมโค้งสุดท้ายพี่น้อง โค้งสุดท้ายนะคะ คลิปแรกน้องบีมให้ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง โค้งสุดท้ายน้องบีมก็ให้ตัวเดียวหางเดียวอีกพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าน้องบีมเป็นให้ตัวใดไปเลยค่ะน้องบีมว่าน้องบีมไปใส่มา
ไปหน้ามา
แปลงไปหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยตามหาน้องบีมบ่พ้อพี่น้อง ช่วงนี้อากาศบ้านเฮาก็ฝนสิตกน้องบีมเนาะน้องบีมไปซื้อหยังมาไปซื้อน้ำเดี๋ยวกินข้าวแรงไปบักลากินข้าวแรงไปลูกงวดที่แล้วแต่เฮาจำบ่ผิดน้องบีมให้หยังนะแป้งเนาะ
85
ให้85เนาะโค้งสุดท้ายได้มื้อนี้แม่นาแป้งสิมาถามโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายน้องบีมสิให้ตัวใด FC
ถ้าจำบ่ผิดเด้อ 85 มันมีตัวหนึ่งที่เด็ดสุดเลย
มีเด็ดสุดบ้าพี่น้องว่าตะมันแต่ตัวใดบักลา
84
884ล่าสุดคลิปแรกๆเนาะคลิปแรกเพิ่นให้85พี่น้องเพิ่นว่ามีตัวเด็ดพี่น้องเป็น84พี่น้องเด้อเป็นในบางตามโค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้แม่น้องดาจะให้เบิ่งคลิปก็คลิปแรก จะเป็น85 85คลิป2 84ที่ลูกอ๋อเพิ่นว่าอ๋อน้องบีมเพิ่งเขามาจากหน้าติลูกฝนตกบ่อยู่นะฝนไม่ตกเราอยู่นะ
ตก
ฝนไม่ตกกินข้าวไปเนี่ยฮะบีมกินข้าวยังน้องบีมเพิ่นสิเป็นออก เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเราอ่ะ <laughs> น้องบีมเพิ่นเป็นเด็กหน่อยขยันเด้อพี่น้องเพิ่นสิบ่อยู่บ้านเพิ่นสิไปอันอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปอยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อนี่คือน้องบีมนะคะ น้องบีมคลิปแรกให้85พี่น้องเด้อแม่งดาสิสรุปเลขของน้องบีมโค้งสุดท้ายพี่น้อง น้องบีมโค้งสุดท้าย โอ้ยลมพี่น้อง ลมแห้งค่ะ <laughs> โอ้ลมน้องบีมโอ้ยน้องบีมโค้งสุดท้าย16เมษายน68เด้อพี่น้องเด้อตามโค้งสุดท้ายสิอ่านออกปะเนาะพี่น้องตรงซื้อแม่น้องดาก็ได้งามงามดอกพี่น้องแม่น้องดากำลังฝึกเขียนนะพี่น้องเด้อกำลังหัดเขียนภาษาไทยพี่น้อง คลิปแรกแม่น้องดาเขียนบ่เป็นพี่น้องคลิปแรกน้องบีมให้85เนาะลูกเนาะโค้งสุดท้ายน้องบีมให้84พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเนาะเพราะว่าน้องบีมเพิ่นว่า เด็ดๆมันบ่ลูกให้เด็ดๆเลยเพิ่นว่าน้องบีมให้เด็ดๆแล้วระหว่าง85กับ84อ่ะน้องบีมแต่จับไปลูกเด้อน้องบีมชี้ให้ FC ดูว่ามันจะออกตัวไหน อ่ะ อ๋อน้องบีม เน้น85ติลูกโอเค โอเคเดี๋ยวแม่ลองมาเดี๋ยวแม่เขียนให้ลูก โอ้น้องบีมโอ้ยลมพี่น้องฝนสิตก สัมผัสไปนำฝนกันไหลพี่น้องเอ้ย น้องบีมชี้ให้แล้ว2ตัว น้องบีมบอกเน้น85พี่น้อง นี่นะคะสรุปเลขของน้องบีมน้องบีมบอกเลขคลิปแรก85โค้งสุดท้ายบอก84แม่น้องดาก็เลยบอกว่า85กับ84นี่มันสิออกตัวใดน้องบีมเพิ่นซี้ใส่85เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมักตัวใดกระจัดเด้อพี่น้องเด้อ หรือมักบ่มักกับเขาเบิ่งให้ เป็นกำลังใจแม่น้องดาพี่น้องอันนี้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะผมมีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดากระถ่ายทำเป็นแค่แนวทางพี่น้อง
ต้อง
ก็
ลุ้นเบิ่ง
ต้องลุ้นเบิ่งแม่ลูกวันที่16ให้ FC มีโชคมีลาภได้ลูก วันที่16เมษายน68ถ้า FC เพิ่นถือ FC เพิ่นก็มีน้ำใจไหมลูก ให้บักหลาซื้อขนมลูกเนาะเฮามาลุ้นกันถ้าเลขน้องบีมเข้าพี่น้องก็ภาวนาให้เลขเพิ่นเข้าพี่น้องเพราะว่าน้องบีมเพิ่นเป็นลูก เขาเรียกอะไรแม่เป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแม่เพิ่น แม่ของน้องบีมเป็นผู้หญิงเลี้ยงเดี่ยวนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากๆ เพราะว่าแม่เพิ่น เขาเรียกอะไรเพิ่นแยกย้ายกับพ่อบ้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เลี้ยงน้องบีมมาโดยลำพังพี่น้อง ก็ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องบีมเนาะ ขอให้ FC ถูกหวยกับน้องบีมโอ้ยพี่น้องสัมผัสไปนำฝนกระไหลพี่น้องเอ้ยลมแห้งค่ะ ช่วงนี้อาการประมาณเวลาประมาณ5 โมงพี่น้อง ลมค่ะอ่ะสรุปเลขของน้องบีมนะคะอุ้ยลมพี่น้อง <laughs> สรุปเลขน้องบีมนะคะ เน้น85เด้อพี่น้องน้องบีมว่ะเน้น85ขอบคุณน้องบีมหลายๆเด้อที่ให้แนวทาง FC ขอให้น้องบีมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีของแม่นะคะขอบคุณค่ะ มีโอกาสมาไหว้ พระธาตุจำลองพี่น้องนี่ พระธาตุพนมจำลองพี่น้องอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องช่วงนี้ประมาณ 5-6 โมงเย็นพี่น้อง บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเลย นี่คือพระธาตุจำลองอำเภอห้วยเม็กนะคะงามบ่พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องทางนั้นเพิ่นก็สร้างขึ้นมาใหม่พี่น้องนะ บรรยากาศสิลมเย็นพี่น้องเลย สวยงามสะอาดหูสะอาดตาพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นวัดพี่น้อง วัดเพิ่นวัดทางวัดเพิ่นจะมีแต่พญานาคเด้อพี่น้องส่วนมากพี่น้อง เพิ่นจะมีแต่พญานาคเต็มเลยพี่น้องตรงนี้พญานาคองค์ นี่ข้างในจะเป็นสีขาวกับสีขาวกับสีน้ำเงินพี่น้องแล้วก็สีฟ้าพี่น้องนี่หลายเด้อพี่น้องเด้อวัดเพิ่นนี่ แม่น้องดาเห็นแล้วสบายหูสบายตาพี่น้อง การเฮามาเจ็บเป็นอุ่นเฮาก็เข้าวัดเข้าว่าพี่น้องอย่างน้อยก็ซอยได้เนาะพี่น้องเนาะ มาขอโชคขอลาภขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปู่เด้อ ขอให้มีโชคมีลาภให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจ็บขาเจ็บแข้งเจ็บขาก็ขอให้หายเด้อปู่เด้อ ลูกหลานพึ่งบารมีนำเด้อ บรรยากาศยามเย็นพี่น้องประมาณนี้พี่น้อง มันก็บ่ไกลจากบ้านแม่น้องดาอยู่ปานใดเด้อพี่น้องแต่แม่น้องดาก็บ่ค่อยได้มาดอกพี่น้องเวลามีการมีงานแม่น้องดาก็บ่ค่อยได้มาดอกพี่น้องนานๆแม่น้องดา สิมาเทื่อนึงพี่น้อง บรรยากาศเป็นประมาณนี้พี่น้อง ไข่มดแดงสดๆไข่มดแดงสดๆพุ่นวะ
มือกับเปียเบิดพุ่นน่ะมือพุ่นนะ
พุ่นน่ะ เอ้ยไม่ได้ไปรับที่ไหนมาพุ่นวะ
ว้ายไปแย่เอง
ไปแย่เองพี่น้องป้าไข่มดแดงไหม
ไปแย่เองเหรอแย่เองค่ายเองก็มาค่ายนำเข้าไข่เบิดแล้วก็มือ
สุดยอดไข่ อืม
หาเองขายเองกองก็ได้นี่แม่กองละร้อย
แต่ไข่ใหญ่ๆเนาะส่วนมากเลยนะ
งามงามไข่มดแดงมันเนาะมันสดดี
จ้าแม่นนะ ก้อยเด้อพี่น้องเมนูก้อยเท่านั้น
ค่อยไปแกงใส่เห็ดผักหวาน
อืม
ไข่มดใหม่ๆสดๆนะคะ
พุ่นน่ะดอกกระเจียวก็มีได้อพี่น้อง
เออบ่หลายโอ้ยได้บักหลายพุ่น
อืม
นี่เอาไปหาหนูนั่นเอง เขาจะไปซื้อมาใหม่สด
อืมในสด
นั่นน้ำใหม่น้ำเขาเนี่ย มีน้ำใหม่เบิดพี่โยม
นี่สดบ่ต้องหาแนวหาไก่บ่ต้องแนมหาไก่ ไม่ต้องแนมหาไก่อยู่ใกล้ๆจ้าอู้ขอบคุณหลายๆค่ะ
อันนี้แถมเด้อนี่แถมเด้อนี่
แกงใส่หน่อไม้ใส่ผักหวาน